ใครเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็นชาวนาต้องเช็คคลิปนี้ด่วนเลยนะคะ กับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะ วันนี้มาบอกสูตรปุ๋ยทั้ง สิบหก สูตรนะคะ ที่จะอยู่ในโครงการนี้มีสูตรไหนบ้าง เป็นสูตรที่เราต้องการใช้หรือไม่นะคะ ก็ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ได้ทำคลิปมาให้ทุกคนได้ฟังไปแล้วนะคะ ว่าว่ารัฐบาลนะคะจะช่วยค่าปุ๋ยครึ่งหนึ่งนะคะ ชาวนาออกเองครึ่งหนึ่งแล้วก็จะไม่มีโครงการเงินไร่ละพันแล้วนะคะ ทุกคนและโครงการนี้นะคะจะไม่มีการกดเงินออกมานะคะ ไม่ได้เป็นเงินสดทุกคนจะต้องใช้สิทธิ์ผ่านธกสนะคะ โดยอธิบดีกรมการข้าวได้เปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีนะคะ หรือว่าครม.เห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งประจำฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวได้เสนอไว้นะคะ โดยระยะเวลาการดำเนินโครงการนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เดือนหน้านี้แล้วนะ ตั้งแต่ปี หกเจ็ด นะคะ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการเนี่ยจะสนับสนุนค่าปุ๋ยครึ่งหนึ่งนะคะ ให้เกษตรกรรัฐบาลช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวนาจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์ในราคาไม่เกินไร่ละ ห้าร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ หรือว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนค่ะ ซึ่งเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้สามารถซื้อปุ๋ยและชีวพันธุ์ได้จากแอปพลิเคชันที่กรมการข้าวและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพัฒนาร่วมกันนะ จะเป็นแอปไหนก็ต้องติดตามนะคะทุกคน เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยสามารถเลือกรับการสนับสนุนปุ๋ยสำหรับนาข้าวที่ขึ้นทะเบียนในเบื้องต้นนะคะ มี สิบหก รายการ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ดสิบสี่ สอง ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ แปด ยี่สิบ สาม ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ สิบ สิบสอง สี่ ปุ๋ยสูตร สามสิบ สาม สาม ห้า ปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หก ปุ๋ย สิบแปด สิบสอง หก เจ็ด ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด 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 ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด เก้า ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด สิบ ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบเอ็ด ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ นะคะ สิบสอง ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 สิบสาม ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 สิบสี่ ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ สิบห้า ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขึ้นบัญชีนวัตกรรม หรือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ และ สิบหก นะคะ ชีวพันธุ์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนวัตถุอันตราย ทั้งนี้นะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรก็จะเร่งรัดการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นไปตามคู่มือการขึ้นทะเบียนและและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ขณะที่กรมส่งเสริมสหกรณ์จะรับสมัครสหกรณ์การเกษตรเป็นจุดกระจายปุ๋ยและชีวพันธุ์นะคะทุกคนจะรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันไหนอย่างไรนะ ใครเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือเป็นญาติๆกันนะคะ ฝากบอกต่อด้วยแล้วก็ติดตามกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้นะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ